ครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Attack on Titan นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเราออกไปล่ามังกรกันดีกว่านะผมคือเราลืมหนึ่งตัวในเกม Minecraft นะผมที่เรายังไม่ได้ล่านะผมก็คือมังกร นะครับซึ่งอุปกรณ์ผมได้เตรียมไว้แล้วแหละเนาะคือเอา Eye of Ender นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือขออนุญาตเลยว่าเสกมานะครับไม่ต้องถามว่าไปหาตอนไหนนะครับเสกมานะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเราไปล่ามังกรกันนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือดาบพวกนี้นะครับผมแล้วก็พวกใบมีดนะครับแล้วก็แก๊สเนาะตอนนี้รู้สึกจะอยู่เยอะนะครับใบมีดเดี๋ยวผมขอแลกเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้มัน <laughs> มันมืดพอดีนะครับผมเดี๋ยวพอตื่นเช้าเราผมนอนเสร็จแล้วเราก็จะไปล่ามังกรกันนะครับผมโอเคผมขอแลกอุปกรณ์ก่อนนะครับเผื่อมันอะไรไม่พอเนาะเราต้องเตรียมไว้ก่อนใช่ไหม นะครับผมโอเคเอาอะไรไปดีเอาใบมีดนะผมนะครับส่วนใบมีดที่ใช้แล้วนะครับผมแล้วก็เอามาสามารถมาแลกได้นะครับอันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาแลกทีหลังนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับโอเคตอนนี้มี64ชิ้นด้วยนะครับจัดไปเราจะแลกเป็นคอยก่อนนะครับผมแล้วก็เอาคอยไปแลกเป็นใบมีดนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมก่อนแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะฮะเดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ <laughs> หลงเริ่มหลงนะครับน่าจะโอเคอ่ะสัก2ชุดสัก2ชุดก็น่าโอเคแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะแล้วจะเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับผมไว้เก็บที่เขาเรียกว่าบล็อกนะฮะ <laughs> เอาบล็อกไปต่อด้วยนะครับเผื่อต่อไปทางไหนนู่นนี่นั่นนะครับโอเคเอาไม้ไปด้วยแล้วก็เอาอาหารมีเยอะเนาะนะครับไม่จำเป็นอะไรมากโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะฮะไม่ต้องขออนุญาต <laughs> นะครับไปนอนเองก็ได้นะครับผม <laughs> อยู่ดีก็ติดอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมเราไป stronghold นะครับผมแล้วก็ไปหาไอ้ที่ประตูสู่โลก Ender นะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปตีมังกรกันนะครับมีน้องขอมาว่าเมื่อไหร่พี่จะตีมังกรสักทีนะครับเรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่ตีให้นะครับก็ต้องขออภัยจากที่ part ที่แล้วบอกว่าจะสอนวิธีการเอาไททันตัวอื่นมานะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้นะ <laughs> โอเคเอากุญแจนำทางเรามาเลยนะครับเขาให้ไปทางนู้นนะครับจัดไปนะฮะโอ้โหแล้ว <laughs> เจ็บแล้วดิโอเคโอเคเดี๋ยวพักหายใจก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวทางนี้ป่ะ โอเค ปั๊บ เดี๋ยวโอ้ทางนู้นใช่ไหมเดี๋ยวขอไปอยู่บนบ้านก่อนนะครับมันควบคุมยากมากเนาะนะครับผมโอเค เฮ้ยอยู่นิ่งๆโอ้โหต้องไปทางนู้นเรื่อยๆเลยนะครับผมไปทางนู้นเรื่อยๆเราเปลี่ยนเป็นโอ้ยมันหมดฮุกออโต้ไม่โอ้โห นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปยอดนู่นก่อนนะครับแล้วไปอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคอยู่ตรงนี้แหละนะครับไปโอ้โหวิ่งไปอีกไกลเลยนะฮะเดี๋ยวงั้นเราไปไกลๆเลยตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับค่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เราจะได้รู้ว่าทางมันอยู่ทางนี้นะครับทางทิศนู้นเลยนะครับผมโอเค ถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวล่วง นะครับโหไปอีกเหรอวะโอ้นี่มันธงชาติอะไรธงชาติสวีเดนมั้ยเนี่ยน่าจะใช่แต่ผมว่าไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันโคตรคล้ายนะครับผม มันอาจจะเป็นแค่ธงอะไรปกติอันนึงนะครับ ผมว่าแม่งต้องอยู่นอกกำแพงแล้วแหละนะครับผมโอ้โหอยู่นอกกำแพงแน่นอนนะบัดเนี่ยโอเคงั้นเราจะข้ามกำแพงไปนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้ทิศตรงนี้เนาะเฮ้ยลืมเอาไอ้นี่มาว่ะเนี่ยลืมเอาเตียงมาเนี่ยครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย set time เอานะผมขอขี้โกงหน่อยนะฮะมันจะได้ไม่มืดนะครับผมโอเคเราอยู่บนกำแพงแล้วนะครับนู่นไงใช่จริงด้วยนะครับทิศนู้นแม่งเป็นทิศของไอ้นี่เลยนะครับที่เป็นป่าธรรมดาแปลกๆนะฮะมันไม่มีอะไรเลยได้ข่าวว่าทิศนี้มันพื้นโล่งอ่ะเนาะนะครับผมเป็นที่ที่เราสร้างบ้านไว้ปะวะน่าจะใช่นะครับผมโอ้เดี๋ยว จะตายเอานะครับไม่ได้สู้ไททันตายแหละแม่งโอ้โห ล่วงตายแทนนะครับผม โอเคทางนี้แหละนะครับอุ้ยเฮ้ยเจอแล้วเหรอ เฮ้ยออกอยู่นอกกำแพงเองนะฮะเอ้ยเจอแล้วโอ้ยใช่จริงด้วยนะครับตอนแรกโอ้โหคิดว่าจะไกลมากนะ <laughs> เฮ้ยอยู่แถวนี้เองนะครับโอเคผมว่าผมวิ่งไปก็ได้นะฮะตอนนี้เรามีเหลือเฟือเนาะนะครับโอเคเราเจอแล้วไหนวะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเอาทางนี้วะทางนี้โอเคทางนี้ทางนี้ น่าจะตรงเนี้ย นะครับใช่ปะใช่ปะใช่ปะ โอเคไหนวะ อ้าวโอเคตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มีที่ขุดมาด้วยนะ <laughs> เจอแล้ววันนี้แหละข้าจะฆ่ามังกรนะครับผมโอ้โหมันอยู่ใกล้มากเนาะนะครับเขาสร้างได้ดีมากครับเมืองนี้สร้างอยู่ตรงรังมังกรเลยนะครับผมโอเครูนี้แหละนะครับตามที่กุญแจนำทาง <laughs> เขาบอกเรามาว่าตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละ นะฮะเราก็ต้องขุดลงไปเลยนะครับผมแต่ทำไมมันเป็นดินตลอดเลยวะเฮ้ยหรือว่าข้างล่างอยู่ใต้น้ำเนี่ยเลยสงสัยเราต้องดำน้ำอ่ะนะฮะโอ้ดำน้ำต้องดำน้ำนะครับขุดลงไปขุดลงไปนะครับผมใช่ป่ะเอ้ยเจอบล็อกแล้ว <laughs> เจอหินแล้วเจอหินแล้วเนาะนะครับให้ขุดตรงไป <laughs> เสียงมันมาว่ะผมได้ยินเสียงอะไรแล้วเว้ย ผมได้ยินเสียงแล้วยินเสียงแมงมุมเมื่อกี้นะครับแสดงว่าเรา โอ้ยลาวาเดี๋ยว คงขุดไปไม่ตกลาวานะนี่ไงผมว่าแมงมุมมันอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ มี silverfish ด้วยได้ยินเสียง silverfish แถวนี้ด้วยนะฮะขุดลงไปขุดลงไป โอเคเจอบล็อกนี้แล้วนะครับอุ๊ย โอ้โหแปลกแล้ว silverfish ไม่ไม่ไม่เราคือ TGN ไม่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 นะครับทัฟฟูเรียบร้อยนี่ครับผมโอ้โหเจอแล้วนะครับดังนั้นเราจะใส่ key กุญแจนำทางไปก่อนนะฮะเรียบร้อย แล้วเราค่อยโดดลงไปทีหลังนะครับผม ครับเรียบร้อยโอเคประตูได้ถูกเปิดก่อนแล้วนะครับแต่ผมจะยังไม่นะครับไปนะครับผมขอไป ขุดก่อนนะฮะเผื่อมีอะไรเป็นของ <coughs> เสียงอะไรวะแต่ขอ silverfish silverfish ดิเจอดาบเลยไหม ไม่ตายโอ้ย silverfish ในอ่อนแอมากนะครับแต่ขออย่างแรกเลยก็คือขอถ่านหน่อยนะฮะไม่งั้นเราไม่มี torch นะฮะผม เฮ้ย silverfish เดี๋ยวขุด spawn มันออกก่อนนะมัน <laughs> นี่ไงลืมขุด spawn silverfish นะครับเกือบซวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอขุดไป ไปข้างหน้าเผื่อเจอถ่านนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปสืบดูไหมเผื่อข้างนอกมีถ่านนะครับผม ขอไปสำรวจข้างนอกเอาง่ายๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เป็นรูใช่ไหมไม่โอเคทุกคนอาจจะมืดอยู่นะครับแต่ผมเห็นนะฮะ <laughs> อ๋อเป็นทางลงมาใช่ไหมเวลามาสำรวจจะได้รู้ทางนะครับผมโอเคตรงนี้เป็นประตูห้องลับหรือเปล่านะครับแต่เราขุดได้ตลอดแหละ นะฮะขึ้นไปข้างบนดีปะไม่ดีหรอกเนาะนะครับ ทางมืดเลยนะครับทางเดิม <laughs> ทางเดิมนี่แหละนะครับโดดลงไปเลยดีปะวะขุดไปดีกว่าขุดไปดีกว่านะครับขอขุดดูรอบๆก่อนนะครับผมเผื่อเจอไฟแช็กนะเอ้ยไปเผื่อเจอถ่าน นะครับผมเจอ iron แล้ว <laughs> iron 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 เอ้ย iron iron ขอ iron ก่อนนะครับเผื่อไปทำที่ขุดก่อนนะครับเอ้ย คือถ้าเราไปโลก Ender กลับมาไปแล้วนะครับเราจะกลับมานี้ไม่ยากเฮ้ยแต่มันอยู่ใกล้ๆนี่หว่านะครับโอเคงั้นผมว่าเราไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้เมืองเรามากนะครับผมคือถ้าเราไปโลก Ender แล้วถ้าเราข้ามมังกรได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะคือกด N ไปนะครับผมแล้วก็ไปโผล่ที่นู่นเลยนะครับโลกตรงที่เราเกิดเนาะนะครับโอเคโดดลงไปอึ๊บ <laughs> โอ้โหดีนะอยู่ใกล้นะครับผมนี่ไง Ender Dragon ขึ้นมาแล้วนะ <laughs> ว้าว เฮ้ยเฮ้ย โหแม่งเอ้ยเด็กเวนเด็กเวนเอิงเด็กเวนเด็กเวนเดี๋ยวรอก่อนฮะ เด็กเวนไอเด็กเวนไอเด็กเวนไอเด็กเวน Ender ไอเด็กเวน Ender เอ้ยเด็กเวนเด็กเวนเด็กเวน เด็กเวนไอเด็กเลวไอเด็กเลวซ้ำไอเด็กเลวซ้ำรออยู่นั่นแหละไอเด็กเลวโอ้โห เดี๋ยวเด็กเลวซ้ำเดี๋ยวก่อนโอ้โหเก๋าเหรอเก๋าที่เจอได้นี่ไงเราเดี๋ยวขอฮุกมันก่อนนะครับผมอุ้ยเด็กเลวซามเมื่อกี้แม่งเต่าแตกเลยนะฮะแม่งเลวซามจริงๆเลวซามนะฮะ Ender เฮ้ยจะเพิ่มมายุ่งเหรอยุ่งเหรอยุ่งโอ้โหมาเป็นฝูงนะมันเดี๋ยว โอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่เดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ โอ้โหโอ้ยมังกรโอ้โหโลกเก๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก่าจริงๆเลยเดี๋ยว ไปชิงก่อนชิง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 โอ้โหเกือบตายนะผม เดี๋ยวโคตรเก่า มันโคตรเก่านะครับเราต้องช็อตเดียวให้ตายมา โอเคเจอแล้ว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 ไปไหนฮะไปไหนเราพี่น้องโอ้โหโอ้โหไปไหนไปไหน ทุกคนอาจจะมืดแต่ผมเห็นโอเคเดี๋ยวไปไหนเล่าฮะ เก๋าเหรอเก๋าเหรอฮะมังกรนี่ไม่โดนอ่ะมืดว่ะโคตรจะมืดนะครับคือมืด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 หนักมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยไงเราโอ้ยมังกรโหดจังวะเฮ้ยนี่ไงล่ะ ดาบจวดอ่ะ นี่ไงโอ้โหมันสวนอ่ะมันสวนอ่ะเนี่ยผมเอามาล่าเอามาล่าเอามาล่าโอ้ย นี่ไงโอ้ย บ้ามันโหดอ่ะผมอุ้ย นี่เราโอ้ยไม่โดน นี่ไงนี่ไงเราโอ้ยเดี๋ยวตาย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  โอ้ยมังกรที่ไม่เข้าเลยเนี่ยผมใช้ดาบก็ได้วะใช้ดาบได้นี่ไงเรามังกรนะมังกรเหรอนี่ไงนี่ไง เฮ้ยลืมไปมันต้องตีก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผม ขอทำการ ระเบิดจุดที่มันจะทำการฮิว เดี๋ยวโอ้ยเก๋าเหรอเก๋ามาแล้วข้ามาแล้วเขาคือ TGN ผู้ข้ามก่อนรู้จักปะรู้จักปะ นี่เราโอ้โหไม่ตายไม่ตายโอเคเสียงแม่งโคตรเบาทำไมเสียงเบาวะ เอ๊ะเอาดีโอ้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 ยโหดโหดโหดบินมันบินผมว่าต้องโดนสักครั้งนะครับนี่ไงเราไม่โดนอ่ะ ไม่โดนโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงหูไม่โดน ไปไหนลูกพี่ลูกพี่ไปไหนแล้วโอ้ยผมฆ่ามาหาลูกพี่แล้วไปไหนไปไหนไปไหนแล้วโอ้โหไปไหน เออว่ะมันต้องตีนึงนี้ก่อนนะครับผมโอเคขอเวลาตีขอเวลาตีขอเวลาตีเดี๋ยวสิโอ้โห โหดจริงๆโหดจริงๆคนคนนี้นะโหดจริงๆนะนะครับเรียบร้อยเลย ไอ้เจ็บโอ้โหโหดจริงๆลูกพี่เดี๋ยวผมขอตีก่อนโอเคตรงนี้ตีเรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอก่อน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 นะเฮ้ย Ender ข้างล่างด้วยใจเย็นๆนะใจเย็นๆเย็นเดี๋ยวขอระเบิดไอ้ตรงที่ฮิวเลือดมันก่อนนะฮะแล้วพอระเบิดเสร็จแล้วนะผมเราก็จะข้ามก่อนนะแต่ทำไมมัน มันควบคุมโคตรยาก คุมยากโอเคระเบิดก่อนนี่ โคตรจะเจ็บโอ้ยคือมืดมากครับตอนนี้นะฮะเรียบร้อยโอเคอีกอันนึงอีกอันนึงโหมีไททันเกิดด้วยอ่ะไม่ใช่ไททันเนี่ยมัน Ender เนาะนะครับเปิดระเบิดระเบิดแบบโอ้โหแทบตาย โคตรจะจุกนะฮะจุกมากๆตอนนี้ โอ้โหหิวเลือดเหรอหิวเลือดทำไม หิวเลือดระเบิดก่อนระเบิดก่อนโอเคระเบิดระเบิดดิระเบิดเฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ไงเรานี่ไงเราโอ้โหจังจังจังแต่มันยังหิวเลือดอยู่นะครับโอเคโอเคเราปามีดระเบิดได้นะฮะงั้นเจ๋งโคตรโคตรเจ๋งนั่นแหละนะครับไม่โดนไม่โดนโอเคอีกนิดนึงระเบิดแล้วนะครับผมนี่ไงตรงนี้ตรงนี้โอเคแล้วปุ๊บตู้ นี่ไงเราโอ้โหโดนระเบิดไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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  เก๋าเหรอโดนมีดหน่อยไหมโอ้โหโดนมีดก่อนโดนมีดก่อนเอ้ย บอกเลยว่าเริ่มจะหมดนี่ไงล่ะระเบิดโอเคโอเค ตึมโอ้โห เอายังไม่หมดอีกเหรออ่ะได้อ่ะได้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเก๋าเหรอมังกรเดี๋ยวคอยดูนะครับผมโอเคแล้วโอ้โหโอ้โห เอาอะนี่ไงเราตาม บอกเลยว่ามีตามเจ็บเดียวเจ็บเจ็บเดียวเจ็บเจ็บเจ็บเดียวเจ็บโอ้โหโอ้โหไงล่ะไงล่ะโอ้โหเก๋าเมื่อกี้เก๋า เลือดมันเริ่มไม่เหลือแล้วครับผมโอเค ผมจะทำการทุบใส่นะครับนี่เอาดิเอาดิเอาดิโอเคตามมาดิตามไปตีตามไปตีโหบินอย่างนี้บอกเลยว่ามีเจ็บนะฮะนี่ไงแล้วเอาดิเอาดิโหมึนมึนมึนนะดิมึนนะดิมึนนะดิเขาเป็นมังกรฮะสู้กันกังโอ้โหเอาว่าเอาว่า นี่ไงเอาดิดิดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราอ้าวไม่ตัดเนี่ยเอาดิเดี๋ยว เอายังหิวเลือดยังมีที่หิวอยู่นะฮะไม่เป็นไรนี่ไงเราหมดที่หิวเอาไปไหน โอ้โหไม่โดนทำมีดทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับผมต้องปาอย่างเดียวโอ้โหปามีดก็ได้ชอบเล่นปลาเหรอโหวิ่งบิน <laughs> บินไอ้ เอา เอาเอาเด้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 โอ้โหยังมีตรงไหนหิวเลือดเอาตรงนู้นดิไปโดนโอ้โหโดนเรียบร้อยโดนเรียบร้อยอย่างนี้ไม่เจ็บนะครับผมนี่ไงนี่เราโอ้โหมันสวนอะนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิมันก็ ไม่งั้นเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแล้วเอาดิเอาดิเอาดิตัวจวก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 โอ้โหนี่เราโอ้โหมังกรมังกรอะไรเนี่ย อ้าวโหข้างหลังข้างหลังระวังนะครับข้างหลังนี่คุณตังกังโอ้โหไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้วพี่นี่เราโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้โหเดี๋ยวไปไหนไปไหนบินไม่ต้องบินหนีไม่ต้องบินหนีไม่ต้อง โอ้โหการสังหารมังกรอย่างโหดร้ายทารุณโคตรโคตรตรงไหนอีกวะนี่เรานี่เราเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเอาดิเอาดินี่เรานี่เรานี่นี่เอาดิเอาอีกดีเอาอีกดีเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่เรานี่เรา นี่ไงอีกทีนึงนะครับไม่ตายไม่ตายป่ามีใส่ป่ามีใส่ไม่ต้องหิวแล้วไม่ต้องหิวโอ้โหตามค่าอย่างเดียวนะครับผมโอ้โหโคตรโหดละ เอาดิเดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิอีกทีนึงอีกทีป่ามีดตุ้มตายมั้ยยังไม่ได้ โอเคนี่นี่แล้วนี่ไอ้เรียบร้อยนะผม เรียบร้อยข้าคือมังกรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหข้าคือมังกรเจ้ารู้จักไหมมังกรอ่ะมังกรอ่ะเดี๋ยวรู้จักโอ้ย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 เป็น Enderman เหรอ โอ้โหเอาดิเอาดิโอ้โหเรียบร้อยเนี่ยผมมังกรก็ได้ตายไปเนี่ยเอาดิ อย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กันพวกเธอเนี่ยนี่ไงมันยังไม่นี่ระเบิดเลยเอาไปอย่ามายุ่งดีฮะเก็บให้หมดเอาดิเอาดิ ใครเอาเข้ามาดิเอาดิเอามีดขา เอาโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มังกรก็ได้เป็นของเราเรียบร้อยเนี่ยผม เฮ้ยโอ๊ยนี่โอ้โห เดี๋ยวหาเวลก่อนนะครับเอ้ยทำไมมันตาย มันตายไปแล้วแล้วมันเศษซากมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมฆ่ามันแล้วไม่ใช่เหรอวะงั้นขอไปดูก่อนนะฮะว่าไอ้ตรงที่มันตกเวลมันอยู่ตรงไหนนะครับผมแล้วก็ทางที่เราจะกลับไปโลกได้เหมือนเดิมนะครับ เจ้านี้มันอยู่ไหนวะเฮ้ยหรือว่าเรา ดูดพลังของมัน แล้วคือเราจะไม่เกิดอีกเลยหรือว่าไง เฮ้ยผมว่าใช่เนี่ย ไปดูดิเดี๋ยวผมเป็นมังกรน่ะเนี่ยผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โยโอ้โนเดี๋ยว สิโอ้หาไม่เจอแกรักเป็นมังกรเนี่ยเดี๋ยวดิ เก๋าจริงเก๋าจริงเก๋าจัง เดี๋ยวรอกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บถอด เอา โอ้โห โอ้โหโคตรโคตรแบบสุดยอดอะ คือเมื่อกี้ผมคิดว่ามันน่าจะเราเกิดจากการเราดูดพลังของมังกรมานะครับผมทำให้เราเกิดการที่ว่าเกมไม่จบนะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตื่นเช้าไปนะครับผมอยากลองเอามังกรนะครับไปฟัดกับไททันดูนะครับ โคตรจะมันหาแค่ไหนนะครับรอดูนะครับผมโอเคมาเอาเลยเดี๋ยวเอามังกรไปฟาดกับไททันนะครับผมข้างบนเลยนะครับไม่มีบล็อกป่ะไม่มีบล็อกให้เกาะเลยเหรอวะโอเคบล็อกไม่มีเว้ยนะครับงั้นเดินเดินแม่งไปตรงๆนี่แหละนะครับเอ้ยแต่มันลืมไปว่าเราอุดขอสักบล็อกหนึ่งโดนปะโอเค มีบล็อกเหลือนะโอ้โหอุตส่าห์จะแบบเอาเท่ๆหน่อยอะจบเกมแบบเท่ๆนะครับไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> เอาดิว่าไงลูกพี่ไม่ได้จะกระดานนะเหรอโอ้เดี๋ยวไปลูก โอ้โหโดนลงแขกเลยนะครับอะไรของมันวะโอ้โหอยู่ดีไปนะครับก็ลาก่อยทันที ไม่รู้อะไรของแม่งนะโอเคไม่เป็นไรขุดไปโอ้โหตรงนี้เป็นระเบิดหมดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคปิดทางออกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่างก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราดูดพลังของมังกรมานะฮะเราก็เป็นมังกรมาข้าคือมังกรมาแล้วเราตีเอาดีตีเอาดี โอ้โหติดโอ้ติดโอ้ติดโอ้ติดแทนโอ้ติดแทนเดี๋ยวกลับร่างก่อนกลับร่างกลับร่างกลับร่าง กลับร่างกลับไวๆเอา เกือบตายเนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้โหเกือบน็อกนะครับจะเป็นฝูงอะไรขนาดนี้โอเคผมใช้พลังไฟของมังกรก่อนนะฮะมันใช้ได้ปะวะ ขอลองแป๊บนะมันกดอะไรเผื่อใช้ได้ มาแล้วก็คือมังกรมาเดี๋ยวดิโอ้ยมังกรเดี๋ยว มังกรด้วยโอเคถ่ายรูปเลยแล้ว ข้าคือมังกรไปแล้วเอาดิเอาดิเอาดิมังกรพนักฝูงไททันเอาดิเอาดิมาแล้วโอ้ยติดอะไรวะติด เฮ้ยติดโอเคติดก็หกไปเอ้ยติดอะไรอ่ะไม่เป็นไรกลับร่างเดิมก่อนเดี๋ยวขอกลับร่างเดิมก่อนนะฮะ ขอกลับร่างเดิมก่อนขอกลับร่างเดิมก่อนนะครับผมโอเค กลับร่างเดิมกลับร่างเดิมนะครับผม มาไททันตัวแรกนะครับติ่งเดี๋ยวผมต้องไปหาที่ดีๆก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกเราจะติดปีกนะครับงั้นไปกลางวงมาเลยนะครับเมื่อกี้มันติดปีกนะครับผมก็เลยไฟไม่ได้นะครับโอเคมา ข้ากลายร่างเป็นไททันแล้วนี่ไงไม่ใช่กลายร่างเป็นไททันกลายร่างเป็นมังกรเนี่ยขอดมยาก่อน เรียบร้อยบินได้แล้วด้วยนะครับผมจัดไปนี่ครับไปว่าไงเหรอโอ้ยมังกรกัดดิกัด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 มันกัดมันกัดมันกัดดิอุ้ยอุ้ย มังกรเพน มังกรบอกเพนเอาดิเอาดิเอาดิกระพือปีกกระพือปีกกระพือปีกโอ้โหโดบยาบอกเลยว่าโดบยาเนี่ยผมนี่ไงมังกรพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟใส่พ่นไฟใส่พ่นไฟ พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟนี่พ่นไฟ โอ้ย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 เจ็บโอ้ยมันเตะตูดโอ้มังกรนี้อ่อนแอมากครับแพ้ไททันนะผม เอาดิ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 พ่น เอาเปล่านี่ไงยิงกระสุนยิงกระสุน เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าโลโลโลทุบไม่ได้ว่ะแม่งถึกจริงแม่งถึกจริงเอาหัวโขกหัวโขกอุ้ยอุ้ยบินไม่ได้ด้วยบิน ไม่ได้บินไม่ได้บินเองก็ได้โอ้บิน เอ้ยบินได้แล้วบินได้แล้ว โอ้ดูผมสอนบินนะครับผมเป็นมังกรบิน เอ้ยคนเห็นเคยเห็นเปล่าเห็นคนบินอ่ะไอ้มังกรบินอ่ะรู้จักเปล่านะครับมันก็บินได้อยู่แล้วนะสวนมาแล้ว โอเค วันนี้ครับจากลาไปก่อนนะฮะก็ตายอนาถด้วยการมังกรตกตายนะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกันบ๊ายบายไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ